เด็กๆ สวัสดีเด็กๆ อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูพี่น้องมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆ ได้ทำกันนะคะ ก็คือการเต้นประกอบเพลงแปรงฟัน 2 นาทีค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเต้นประกอบเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง